คลิปนี้มาเล่าแก่เพื่อนและพี่น้องชาวนากันนะครับ ผู้สนใจการทำนากันครับ หลังจากเราหว่านข้าวแล้วอายุ ยี่สิบ วันขึ้นไป ข้าวกำลังสร้างกอแตกกอต้องการน้ำมากที่สุด ประกอบกับ ช่วงนี้มีการประสบปัญหาฝนไม่ตกตามฤดูกาลนะครับ เราชาวนาได้หว่านข้าวและ งอกขึ้นมาแล้ว และทำการ พ่นยาคุมกำจัดวัชพืชไว้หลายวันแล้ว แต่ข้าวยังไม่ได้รับ น้ำอย่างเพียงพอ จำเป็นต้อง สูบน้ำใส่นะครับ เพื่อให้การกำจัดหญ้า ได้ผลดี และข้าวก็จะไม่หยุดชะงักการเจริญเติบโต จึงแก้ปัญหาโดยการสูบน้ำ ใส่ทุกช่วงที่ขาดน้ำ หรือช่วงที่ฝนไม่ตกนะครับ การสูบน้ำใส่ข้าวระยะแตกกอนี้จะแก้ปัญหาเรื่องวัชพืช ให้มีไม่มากในแปลงนา และการชะงักการเจริญเติบโตของข้าว ก็จะไม่มี ข้าวได้เจริญเติบโตดี ตามอายุของมันนะครับ การสูบน้ำจะดีกว่าปล่อยข้าว อยู่แห้งตายไปนะครับ ถ้าปล่อยไว้ก็จะเสียเวลา มาซ่อมข้าวอีก นะครับ และเสียผลผลิตข้าวลงไปอีก ชาวนาต้อง อดใจจำยอมนะครับ ซื้อน้ำมันมาสูบน้ำ ใส่สูบ กันปีละหลายหลายครั้งนะครับ ถ้าฝนไม่ดี กรณีน้ำฟ้าน้ำฝนนะครับ หมดเงินไปก็หลายพันบาทอยู่ นะครับ ต้องอดใจจำยอมกันนะครับ ข้าวก็ราคาถูกนะครับ เมื่อดูคลิปนี้แล้วกรุณากดติดตาม ในช่อง YouTube ช่องครูเกษตรพอเพียงเพียงพอด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณมากที่ดูคลิปนี้นะครับ ขอบคุณจริงๆจากใจจริงนะครับ ขอบคุณมากนะครับ นี่แปลงนี้ก็สูบได้หลายวันแล้ว ก็จะเสร็จนะครับ ขอบคุณนะครับ